ทุกคนก็คงอยากจะเป็นอาจารย์ใหญ่กันอยู่แล้วละเนาะ งั้นตอนที่คุณอดัมถูกไล่ออก มันก็เป็นเรื่องใหญ่มากเลยล่ะ หลายคนอยากได้ตำแหน่งของเขามากเลย แต่ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ก็มักจะเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้นแหละ แล้วดูเหมือนว่าคราวนี้ ป้ายวิเศษนั้นจะเลือกนักเรียนธรรมดาธรรมดาอย่างมอลลี่ อาจารย์เขาไม่ค่อย happy กันเลย และพยายามที่จะแย่งมันมาจากเธอ มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ ตั้งแต่ที่มอลลี่เธอได้เป็นอาจารย์ใหญ่นั้น ทุกวิชาก็สนุกขึ้นเยอะเลย สิ่งของทุกอย่างที่เมื่อก่อนเคยผิดกฎ อย่างการยิงลูกบอลกระดาษแบบนี้ ตอนนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว สำหรับทั้งอาจารย์และลูกศิษย์เลย ชัดเลยแหละว่าคงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว มอลลี่เธอคงจะเปลี่ยนที่นี่ให้กลับตาลปัตรสุดๆเลย และหนึ่งปัญหาที่สำคัญที่สุด ซึ่งไม่เคยมีใครแก้ปัญหานี้ได้เลยนั่นก็คือ เจ้าพวกคนนิสัยไม่ดีพวกนี้แหละ แต่คราวนี้พวกเขาหาเรื่องผิดคนแล้วล่ะ คราวนี้พวกเขาต้องรีบขอโทษ และสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว แต่มันก็ดูแตกต่างไปสักหน่อย แทนที่จะดูเหมือนว่าพวกเขาเพิ่งจะแกล้งเธอนั้น มันเหมือนกับเธอกำลังใช้อำนาจของเธออยู่ โอ้ คุณโจอี้ คุณโมนิก้า คุณน่าจะมาให้เร็วกว่านี้หน่อยนะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีไอเดียในการขโมยป้ายวิเศษของมอลลี่กันอีกแล้วล่ะ นี่แหละคือแผนของพวกเขา พวกเขาวางแผนนี้ขึ้นมาอย่างดิบดี เพื่อจะแย่งชิงป้ายวิเศษนั้นมาให้ได้ ตอนที่โมนิก้ากำลังหลอกล่อมอลลี่อยู่นั้น เดี๋ยวโจอี้จะจัดการทางนี้ให้เอง ก่อนที่นายจะใช้เบ็ดตกปลาแบบนี้ นายก็ควรเรียนรู้มันก่อนนะ ไม่งั้นอาจจะล้มเหลวแบบนี้ก็ได้ นี่มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดไว้เลย และวิชาใหม่ที่ทุกคนต้องเรียนกันก็คือวิชา e-sport แบบนี้แหละ มอลลี่อยากให้โรงเรียนของเธอตามเทรนด์หน่อย สำหรับคนโบราณอย่างพวกเขาเรื่องพวกนี้ดูไร้สาระมากเลย แต่ไม่ว่าจะยังไง คุณโมนิก้าก็น่าจะทำตัวเหมือนคุณโจอี้หน่อยนะ เขาชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆเสมอ ดูเหมือนว่าเขาเตรียมตัวมาก่อนด้วยล่ะ แต่เขาน่าจะลองฝึกกับเกมจริงๆมาก่อนบ้างนะ ยังไงคุณโมนิก้าก็ไม่ชนะอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สูตรพวกนั้น นิ้วของคุณก็จะต้องเร็วมาก อาจารย์ใหญ่มอลลี่มืออาชีพสุดๆเลย มืออาชีพตัวจริงต้องรู้วิธีการใช้ทุกอย่างที่มี แม้กระทั่งจะเป็นเท้าแบบนี้ก็ตาม ไม่มีใครชอบอาหารในโรงเรียนเลย แต่ตอนนี้มอลลี่มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงมาแล้วล่ะ แล้วดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบมาก แบบนี้คงไม่ต้องกินข้าวต้มตอนกลางวันแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่คนใหม่จะเตรียมทุกอย่างที่พวกเธอต้องการให้เอง แหมไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่ชอบเรื่องนี้ คุณโมนิก้าใส่ใจเรื่องอาหาร healthy มากเลย แต่ทุกคนก็เบื่อกับข้าวโอ๊ตแบบนั้นแล้วนี่นา เมนูใหม่ของมอลลี่เจ๋งสุดๆ กฎการแต่งตัวก็เปลี่ยนไปแล้วเหมือนกัน เมื่อก่อนอะไรที่ถูกห้ามไว้ ตอนนี้ทำได้หมดเลย มันยากหน่อยนะที่จะทำตัวให้ชินกับเรื่องพวกนี้ แต่กฎข้อใหม่ของอาจารย์ใหญ่คนนี้นั้นเปลี่ยนแปลงชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนนี้ไปเลย ถ้าคุณไม่เห็นด้วย คุณก็เลือกที่จะอยู่ผิดฝั่งแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าคุณโจอี้จะชอบมากเลยนะเนี่ย บางครั้งอาจารย์ก็ชอบสั่งให้เด็กๆทำอะไรที่ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ เพื่อความเป็นธรรม มอลลี่ก็เลยตัดสินใจว่าอาจารย์น่าจะลองทำเรื่องแบบนี้บ้าง ก่อนที่พวกเขาจะมาให้โจทย์พวกนี้กับเด็กๆ โมนิก้าไม่เคยทำเรื่องแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ มันก็เลยลำบากสักหน่อยที่จะทำเรื่องแบบนี้ เธอจะชนะคุณโจอี้ได้ไหมเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้มอลลี่จะเป็นอาจารย์ใหญ่ แต่ยังไงเธอก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ดี แล้วเธอก็ตกหลุมรักคนอื่นง่ายมากเลยด้วย ตอนที่เธอเจอแจ็คสัน เธอก็อยากขอเขาเป็นแฟนมากเลย แต่เขาไม่เคยสนใจเธอมาก่อน เธอต้องทำอะไรสักอย่างให้เขามาสนใจเธอแล้วล่ะ อย่างเช่นการโทรให้เขามาหาที่ห้องอาจารย์ใหญ่ไง เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามอลลี่ได้เป็นอาจารย์ใหญ่ แต่งานของเธอก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ เขาก็เซอร์ไพรส์อยู่นะ ในเรื่องการมาเดทกับอาจารย์ใหญ่แบบนี้ แต่แจ็คสันรู้ถึงผลที่จะตามมาเป็นอย่างดี เขาก็เลยดับฝันมอลลี่ไปเลย คุณโมนิก้าไม่ชอบอาจารย์ใหญ่คนใหม่เลยล่ะ แล้วเธอก็พยายามแย่งตำแหน่งของเธออย่างเต็มที่ แต่ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหน อาจารย์ใหญ่คนใหม่ก็ยังแก้ปัญหาได้เสมอเลย เธอพร้อมสำหรับทุกวิชาเลยล่ะ บางครั้งคำสั่งของอาจารย์เนี่ยก็บ้าบอสุดๆ แต่ถึงมันจะบ้าบอมากแค่ไหน มอลลี่ก็ทำได้เสมอ เธอมีตู้ล็อกเกอร์สำหรับทุกวิชาเลยนะ โมนิก้าไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยอะ ถ้าเธอต้องการตำแหน่งนั้น สงสัยเธอจะต้องเปลี่ยนแท็กติกสักหน่อยแล้ว วิชาศิลปะเป็นวิชาที่สำคัญมาก มอลลี่คิดว่าศิลปะสามารถช่วยกู้โลกนี้ไว้ได้ ศิลปะสมัยใหม่แบบนี้ทำให้ชีวิตสดใสขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณมีมืออาชีพมาจัดการให้ โมนิก้าและโจอี้เขาจริงจังกันมากเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่เคยจะสนุกกันเลยล่ะ แต่เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะ อาจารย์ใหญ่อย่างมอลลี่ เธออยากให้อาจารย์ของเธอมีความสุข เธอเตรียมความบันเทิงสุดพิเศษไว้ให้พวกเขาด้วย มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะทำได้ไหม มอลลี่อยู่ในตู้ล็อกเกอร์ใบหนึ่งในนี้แหละ คุณจำได้ไหมว่าอันไหน บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง มาโชว์ให้โมนิก้าและโจอี้ดูกันหน่อยดีกว่าว่าคุณฉลาดมากแค่ไหน วิชายาวๆนี้มันน่าเบื่อมากเลยอะ พวกผู้ใหญ่เขาคิดว่าเด็กๆชอบมัน แต่พวกเขาคิดผิดสุดๆ มันเป็นสิ่งที่มอลลี่อยากจะโชว์ให้โมนิก้าและโจอี้ได้รู้ พวกเขาจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบเด็กๆบ้างแล้วล่ะ ลองคิดดูสิ คุณคงไม่ชอบให้อาจารย์มาตะโกนใส่คุณแบบนี้หรอกใช่ไหม หลังจากที่ผ่านการทดสอบนี้ คุณโมนิก้าเธอคงต้องเปลี่ยนวิธีการสอนของเธอหน่อยแล้วล่ะ นี่ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่เลย ถ้าคุณไม่ตั้งใจเรียน งั้นคุณก็ได้ F ไปเลยนะ คุณโมนิก้าน่าจะทำตัวให้เหมือนคุณโจอี้หน่อย เขาไม่ใช่แค่ฉลาด เขาเตรียมตัวเอาของเล่นมาด้วยแหละ นี่มันน่าสนใจมากเลย เขาสมควรได้เกรดดีๆแล้วล่ะ พวกเราควรที่จะทำให้การเรียนมันสั้นลงหน่อย คุณโมนิก้าไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย เธอก็เลยเซอร์ไพรส์กับการเปลี่ยนแปลงนี้มาก คุณโมนิก้า คุณน่าจะดูกฎให้ดีๆหน่อยนะ คุณโจอี้เขาไปพักแล้วนะ่ะ โอ้ ยินดีเสมอเลยครับ อาจารย์ใหญ่มอลลี่เป็นอาจารย์ใหญ่ที่อินเทรนด์ที่สุดในโลกเลย งั้นโรงเรียนของเธอก็ต้องดูมีสไตล์เหมือนกันนะ คุณโมนิก้าเธอเป็นคนเดียวที่ยังไม่ค่อยตามเทรนด์สักเท่าไหร่ เธอเลยต้องมาแปลงโฉมที่ห้องเรียนนี้สักหน่อย วันนี้พวกเราจะมาเรียนเรื่องแฟชั่นกัน ตอนนี้อาจารย์ทุกคนก็มีทรงผมที่เฟี้ยวฟ้าวสุดๆ อาจารย์ใหญ่เขามั่นใจมากเลยว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของการเรียนในสมัยนี้นั่นก็คือการที่อาจารย์ไม่ค่อยเข้าใจเด็กๆของพวกเขา บางครั้งผู้ใหญ่ก็มักจะจริงจังกันเกินไป บางครั้งมันก็ไม่ต้องใช้เหตุผลขนาดนั้น มอลลี่อยากให้พวกเขาลองคิดนอกกรอบซะบ้าง กฎเนี่ยมันมีเอาไว้แหกใช่ไหมล่ะ บางครั้งชีวิตก็ขึ้นอยู่กับเรื่องบังเอิญแบบนี้แหละ คุณโจอี้เขาไม่ได้ทำข้อสอบมาพักนึงแล้ว เขาก็เลยตื่นเต้นมาก เขาจำไม่ได้เลยว่าเขาจะต้องตอบว่าอะไร ดูเหมือนว่ามันจะง่ายมากเลยเขาก็แค่มั่วไปเลยไง เขามั่นใจมากเลยว่าเขาต้องตกวิชานี้แน่ๆ โมนิก้าเธอคิดว่ามันง่ายมาก ง่ายมากๆเลยล่ะ เธอใช้เวลาแก้ปัญหาแป๊บเดียวเอง ดูเหมือนเธอจะมั่นใจมากเลยนะเนี่ย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ใหญ่แล้วเนาะ มอลลี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยอะ เธอจะไปให้เกรดพวกเขาได้ยังไงล่ะ ถ้าเธอไม่เคยเรียนมาก่อนเลยอะแหมดูเหมือนว่าเธอคงจะต้องคิดนอกกรอบหน่อยแล้วล่ะ ผลลัพธ์มันทำให้โจอี้ช็อกไปเลย โมนิก้าก็เหมือนกัน อาจารย์ใหญ่อย่างมอลลี่เธอเป็นคนที่โด่งดังมาก เพราะว่าเธอให้ทุกคนได้เกรดดีๆหมดเลยไง เธอไม่เคยรู้เลยเลยว่ามันอันตรายมากเลยที่เธอช่วยคนอื่นแบบนี้ แบบนี้เกรดดีๆคงไม่พอแล้วล่ะ เพราะว่าเด็กๆต้องการทุกอย่างเลย วิชาของโมนิก้าทำให้เด็กๆหลับกันหมด ตอนที่เธอกำลังสอนอยู่นั้น ตาของคุณก็จะหลับลงทุกทีวิชาของเธอเนี่ยน่าเบื่อมากๆ แล้วก็ไม่เคยมีใครมาเปลี่ยนแปลงเธอได้เลย จนกระทั่งมอลลี่เธอเข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ยิ่งมอลลี่เธอได้อยู่ในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่นานเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้โมนิก้าหมดความอดทนมากขึ้นเท่านั้น เธอยังคงอยากได้ตำแหน่งของเธออยู่ แต่เธอไม่ควรที่จะประมาทมอลลี่หรอกนะ เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ถ้าอาจารย์อยากจะได้ตำแหน่งกันนักแล้ว พวกเขาก็คงต้องต่อสู้กันสักหน่อย แต่ไม่ใช่การต่อสู้แบบเก่าๆนะ พวกเขาจะต้องเล่นสควิดเกมกันสักหน่อยนะ งั้นตอนนี้จบปัญหาเรื่องโรงเรียนไปก่อน ทุกคนพร้อมสำหรับการผจญภัยแล้วใช่ไหมฮะ คุณล่ะพร้อมหรือยัง และสิ่งที่ครอบครัวนี้ชอบที่จะทำมากเลยก็คือการเล่นด็อกจิแบบนี้แหละ แต่เมื่อพวกเขารับมอลลี่มาเลี้ยงแล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เธอคิดว่าเกมด็อกจิแบบนี้มันเอาไปแล้ว เธอก็เลยอยากโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เธอดูว่าสมัยนี้เขาเล่นกันยังไง มันก็ต้องใช้เวลาสักพักเลยนะ แต่ตอนนี้โจอี้และโมนิก้าชอบเล่นเกมนี้กันมากเลย พวกเขาเล่นอะไรกันอยู่นะหรอ แหม ก็ยังเป็นเกมด็อกจินั่นแหละ แต่มันอยู่ในรูปแบบของวิดีโอเกมไง มอลลี่เป็นเด็กที่นิสัยดีมาก แถมเธอยังชอบกินอีกด้วย ตอนที่ท้องของเธอร้องเสียงดัง เธอก็มักจะมานั่งบนโต๊ะอาหารแบบนี้แหละ แล้วก็รอคอนเฟลกของเธอ เธอสามารถกินมันได้ตลอดทั้งวันเลยนะ นั่นทำให้โจอี้เขาอิจฉามาก เขาไม่เคยได้กินอย่างอื่นเลยนอกจากคุกกี้น้ำผึ้งแบบนี้ตลอดทั้งปี เขาก็เลยอยากลองกินอะไรใหม่ๆบ้างอะ แต่คอนเฟลกนี้สำหรับมอลลี่เท่านั้น โจอี้เขาคงจะต้องกินคุกกี้เหมือนเดิมอีกแล้วแต่เขารักโมนิก้ามาก เขาก็เลยยอมกินคุกกี้แบบนี้ เพราะว่าเขาไม่อยากทำให้เธอโกรธนะ โมนิก้าไม่เก่งเรื่องการทำอาหารเอาซะเลย ไม่ว่าโจอี้จะพยายามช่วยมากแค่ไหนก็ตาม เธอก็ทำได้อยู่เมนูเดียวเท่านั้นแหละ นั่นคือขนมหวานๆแบบนี้ไง เขาพยายามเพิ่มของมากมายลงไปในจานนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันมีเวทมนต์หรือเปล่า สุดท้ายมันก็กลับกลายเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่ว่าจะใส่วัตถุดิบอะไรลงไป โจอี้ก็ยังต้องกินคุกกี้น้ำผึ้งนี้อยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อเที่ยง หรือมื้อเย็นก็ตาม สงสัยมันคงจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพฟันหรอกนะ มอลลี่กำลังทำตัวให้คุ้นเคยกับบ้านใหม่ของเธออยู่ มันเป็นที่ที่น่าสนใจมาก แต่ดูเหมือนว่า เธอก็เริ่มจะคุ้นเคยกับที่นี่แล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเป็นหุ่นยนต์ก็ได้ แต่ยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็ยังรักเธอมากอยู่ดี โจอี้เตรียมของขวัญมาให้เธอด้วย ชุดใหม่ไงล่ะ ตอนนี้เธอมีชุดใหม่เพิ่มขึ้นอีกชุดหนึ่งแล้ว มอลลี่เธอมีความคิดสร้างสรรค์มาก เธอก็เลยลองใช้สายตาเลเซอร์ของเธอจัดการชุดใหม่ของเธอสักหน่อย แล้วดูเหมือนมันจะจัดการชุดของคุณพ่อด้วย ตอนนี้โจอี้ก็เลยมีเสื้อตัวใหม่ที่มีสไตล์สุดๆ คุณคิดว่ามอลลี่จะไปเป็นดีไซเนอร์ได้ไหมเนี่ย บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง โจอี้เขารักโมนิก้ามาก และเขามีความสุขมากเลยล่ะที่เห็นเธอกลับมาจากที่ทำงาน เขาคอยนวดเท้าให้เธอเสมอ ปกติโมนิก้ามักจะตื่นเต้นมาก แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่วันนี้ โจอี้จำเธอสลับกับใครก็ไม่รู้อ่ะ สงสัยเขาจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ ก็คุณผู้คุมเขาใส่ชุดเหมือนกันเลยนี่นา แถมยังใส่หน้ากากด้วย แบบนี้มันก็อาจจะเข้าใจผิดกันได้เลยเนาะ แต่คราวนี้โจอี้ก็รอดไป เพราะว่าคุณผู้คุมคนนี้เขาเป็นคุณพ่อของโมนิก้าไง ถ้าโจอี้เขาสังเกตให้ดีกว่านี้ เขาก็น่าจะรู้แล้วล่ะ พ่อของเธอชอบเอาเบ็ดตกปลาติดตัวไปด้วยแบบนี้เสมอ โมนิก้าอยากมีลูกสาวแบบนี้มาตั้งนานแล้ว งั้นคงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเธอถึงชอบใช้เวลากับมอลลี่ เธอมีความสุขมากเลยที่มีลูกสาวคนนี้ และดูเหมือนว่าในวันเงินเดือนออกแบบนี้โจอี้เขาจะมีปัญหาใหญ่แล้วล่ะ เขาไม่เคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนเลย เขาพยายามจะซ่อนเงินเดือนของเขาไว้จากครอบครัวของเขา แต่สงสัยเขาจะหนีไม่รอดแล้วล่ะ โจอี้เขาทำถึงสิ่งต่างๆมากมายให้กับภรรยาของเขา การทำอาหารของเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่มาก แต่การอยู่กับเธอนั้นเหมือนการเล่นสควิดเกมแบบไม่มีที่สิ้นสุด เขามีสงครามการแย่งผ้าห่มกันด้วยนะ นี่มันเหมือนการซักเย่อเลย สงสัยสงครามนี้จะยังอีกยาวไกลถ้าไม่มีมอลลี่มาช่วย เธอจัดการทุกอย่างได้อยู่แล้วล่ะ ด้วยตาเลเซอร์ของเธอไง แบบนี้ก็ไม่ต้องมีสงครามแย่งผ้าห่มกันอีกแล้ว แบ่งกันไปเลยก็แล้วกัน มอลลี่อยากช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านมาก เธอชอบซักผ้ามากเลยล่ะ มันง่ายมากเลยเนาะ ก็แค่โยนใส่เข้าไปในตู้นี้ เสร็จแล้วกดปุ่มสตาร์ท แล้วก็รอแค่แป๊บเดียว แต่มอลลี่เธอก็ไม่ค่อยรู้วิธีการซักผ้าสักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าเธอไม่รู้เลยว่า เธอควรจะแยกผ้าสีออกจากผ้าขาว ไม่งั้นคุณอาจจะเจอปัญหาแบบโจอี้ได้ เขาก็เลยต้องใส่เสื้อสีชมพูแบบนี้ไปทำงานเลยล่ะ แบบนี้เขาต้องมีปัญหาเรื่องการฝ่าฝืนกฎระเบียบการแต่งกายแน่นอน การไดเอทขนมหวานของโจอี้นั้นบางทีก็มีข้อเสียเหมือนกัน เขามักจะตื่นนอนกลางดึกเพราะว่าหิวมาก เขาเลยพยายามแอบเข้าไปในห้องครัว แต่เขาควรจะระวังหน่อยนะ ไม่งั้นโมนิก้าจะต้องรู้แน่ ว่าโจอี้แอบซื้อของกินมาจากเงินที่เขาซ่อนเอาไว้อะ เขาเอามันซ่อนไว้ในตู้เย็น เขาแค่ไม่อยากจะทำให้โมนิก้าเธอโกรธนะ แล้วเขาก็ไม่อยากให้เธอรู้ว่าเขาไม่เคยชอบกินอาหารที่เธอทำสักเท่าไหร่ แต่นี่คงจะเป็นไปไม่ได้เลยล่ะ เพราะว่ามอลลี่เธออยู่ที่นี่ด้วย เธอไม่ยอมปล่อยโจอี้ให้ได้กินของแบบนี้ ถ้ามันไม่ใช่เวลาที่เขาควรจะกินมันน่ะ เธอเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเขาน่ะ โจอี้เลยต้องทนหิวต่อไป เพื่อที่จะทำให้ท้องของเขาหายร้อง มอลลี่เลยไปหาน้ำมาให้เขาดื่มสักหน่อย เขาจะได้หายหิว สงสัยมอลลี่เธอจะมีแฟนแล้วล่ะ เขาขอเธอออกไปเดทด้วยนะ แบบนี้มอลลี่คงจะต้องขอให้คุณแม่ช่วยสักหน่อยแล้ว เพราะว่าเธอไม่รู้เลยเลยว่าจะต้องทำยังไงบ้าง นี่คือการไปเดทครั้งแรกของเธอเลย โมนิก้าเลือกชุดเก่งมากเลยนะ จริงๆแล้วอย่าไปทำให้เธอโมโหเลยจะดีกว่า บางทีมอลลี่ก็เบื่อๆอยู่เหมือนกัน เธอก็เลยร้องไห้โวยวายใหญ่เลย โจอี้ก็เลยอยากจะช่วยให้เธอร่าเริงขึ้นสักหน่อย โดยการให้เธอเล่นเกมจากโทรศัพท์ของเขา แต่ดูเหมือนว่าการเล่นเกมวิ่งแข่งแบบนี้ กับหุ่นยนต์ที่ตื่นเต้นเสมอกับคนที่กำลังวิ่ง จะไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่นะ ยังไงมอลลี่ก็เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งค่าแบบนั้นอยู่ดี เธอเลยทำโทรศัพท์ของโจอี้พังไปเลย การมีตาเลเซอร์แบบนี้เจ๋งจะตาย แต่บางครั้งมันก็ลำบากอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องอุปกรณ์จับการเคลื่อนไหวของเธอน่ะ ถ้าเธออยู่หน้ากระจกแบบนี้ เธอต้องระวังให้ดีหน่อยนะ ไม่งั้นหนังสือพิมพ์ของคุณพ่อ อาจจะโดนทำลายแบบนี้ได้อย่างง่ายดาย คราวหลังก็ระวังหน่อยนะมอลลี่ หลังจากที่มอลลี่ถูกรับมาเลี้ยง ชีวิตของเธอก็ดูเหมือนว่าจะปกติขึ้น คุณแม่ของเธอเตรียมมื้อกลางวันให้เธอด้วย แล้วเธอก็ได้ไปเจอเด็กๆคนอื่นๆ คุณอยากรู้ไหมว่าใครอยากจะได้มื้อกลางวันแบบปกติบ้าง ก็โจอี้ไงล่ะ เขาฝันว่าเขาอยากจะได้กินอย่างอื่นที่ไม่ใช่คุกกี้หวานๆแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ใช่ไข่และน้ำแบบนั้นด้วย แต่ว่าเขาจะมีทางเลือกจริงๆอะหรอ สงสัยเขาจะต้องไปทำงานแล้วล่ะ และอีกสิ่งที่มอลลี่เพิ่งจะได้เห็นเป็นครั้งแรกนั่นก็คือคริสต์มาสแบบนี้ไง นี่เป็นคริสต์มาสครั้งแรกของเธอ ที่เธอได้อยู่กับครอบครัวใหม่เลยนะ เธอ happy มาก เธอชอบตกแต่งต้นคริสต์มาสกับพ่อแม่ของเธอมากเลย เพราะว่าพวกเขายอมให้เธอแขวนดาวไว้ข้างบนต้นไม้ด้วยล่ะ โมนิก้าทำขึ้นมาเองเลยนะ เธอทำอย่างอื่นนอกจากคุกกี้น้ำผึ้งได้ด้วยเหรอเนี่ย แต่นั่นคงไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก มอลลี่กำลังเปิดของขวัญคริสต์มาสครั้งแรกของเธอแล้ว แถมเธอยังชอบแบ่งปันด้วยนะ นี่แหละมันถึงจะ work แต่โจอี้เขาไม่ชอบคริสต์มาสสักเท่าไหร่ เพราะว่าทุกปีเงินที่เขาได้ไปก็ต้องเข้ามาสู่เงินกองกลางของครอบครัวเสมอ โมนิก้าและโจอี้พวกเขาก็หาเวลาสร้างความโรแมนติกให้กันและกันอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะมีลูกสาวแล้วก็ตาม เขาไปเดทกันด้วยนะ ตอนที่พวกเขามีโอกาสน่ะ แต่พวกเขาไปดูหนังสายเสมอเลย เพราะว่าโมนิก้าใช้เวลาแต่งตัวนานมาก การแต่งหน้ามันต้องใช้เวลานะ โมนิก้าเธอจ้างนักเต้นชื่อดังระดับโลกมาเพื่อลูกสาวของเธอเลย เพื่อที่จะทำให้ลูกสาวของเธอเต้นเก่งขึ้น ตอนนี้เธอเต้นเหมือนกับหุ่นยนต์เกินไปอ่ะ แล้วโมนิก้าก็หวังว่าการเรียนนี้จะช่วยได้ แต่ไม่ว่ามอลลี่จะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม เธอก็ยังเต้นเหมือนหุ่นยนต์อยู่ดี แล้วเธอก็คงจะไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอกนะ เธอชอบสิ่งที่เธอเป็นมากเลยล่ะ ถ้าติวเตอร์เขาอยากที่จะเต้นมากนัก งั้นก็ให้เขาเต้นไปเต็มที่เลย มอลลี่เธอเต็มใจจะช่วยมากเลยล่ะ เธอเรียกท่าเต้นนี้ว่าท่าเต้นวิ่งหนีเลเซอร์ อาจารย์เขามีความสามารถมากเลยนะเนี่ย คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ อย่าลืมไปดูวิดีโออื่นๆของพวกเรากันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick